โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้นั้นจะมารีวิว QQ9 สีทองกัน ถ้าเห็นตรงนี้มันไม่เป็นสีทอง สาเหตุเพราะผมเอาไว้เซต2นะ เนี่ยสีทอง โอเค นี่ไง QQ9 สีทองฮะหลังจากเก็บ quest ไปเมื่อวาน เฟก โอเค ยิงไป โคตรสวยนี่ QQ9 สีทอง ตายไป โอ้โห แมนโอเวอร์ โอ้โห แมนโอเวอร์สีทองอย่างนั้นเหรอมึงนั่งเล่นแมนโอเวอร์เยอะแค่ไหนเนี่ยพ่อหนุ่ม ตายไป เราพลิกกลับมาที่หนึ่งได้ไหมวะเนี่ยโอ้ตาย เส้นที่กัน โอ้โห PP19 วอนสัน โอเค ยากละยากกันงานนี้ เส้นที่กัน ยิงไม่ค่อยโดน แตก เราจะต้องไม่ยอมใครทั้งนั้น ต้องพลิกกลับมาให้ชนะให้ได้เอือกแตก ชนะไหมเหรอมึง เราก็น่าจะแพ้อย่างน่าสงสารแล้ว What the fuck you ธนูนี่ มันยิงจากตรงไหนเนี่ย อ๋อ โอเค ต่อไปเกมที่สองกันแล้วกันเลยนะครับ กลับมากับเกมที่สองแล้วในกับ Free for All นั่นเอง กับ QQ9 สีทองนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า มีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย ผลไม้สองลูกนี่ เดี๋ยวนะลืมเปลี่ยนเป็น QQ9 สีทอง RIP เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว เย้ ไหนสี ไม่เห็นทองเลย ทำไมมันไม่ทอง เกมบั๊ก อ๋อลืมใส่ skin มาโอ้ เฟก แต่ก็ไม่ น่าเป็นอะไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปเกมที่3แล้วกันนะ ผมนั่นจะไม่ตัดไปก็แล้วกัน ซึ่งผมเปลี่ยนการปรับแต่งนิดหน่อยถึงปานกลาง มาเยอะเลยแหละ อย่าสิ ติด โอ้โห ติดเสา อยู่ไหนนะ เหมือนเสียงมาจากข้างหลังเลย กระสุนหมด พอดีพอดี หัวไป ทำไมตอนทำ quest ทำไมมันไม่เจอคนอย่างนี้บ้างวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ใครใช้ UAV ฮะ ใครมันใช้ UAV ไม่รู้เลยว่าใครเป็นตัวทำลาย UAV ที่แท้จริง last shot คนอื่นอย่างนั้นเหรอ ขออีกสักตัวหนึ่ง แล้วเดี๋ยวต่อไปจะใช้ Black Hole ในการปิดฉาก ระเบิดใส่หน้า ตุ้ม อ้าว โดนสองตัว What the fuck you dude โอเคตาไปตาที่3เลยก็แล้วกัน โอเค ตัดมากับในเกมสุดท้ายเกมที่3นั่นเอง <laughs> นานครัช เข้ามากลางเกมอีกแล้ว ขวาน กวนตีน โอเคนี่ไง QQ9สีทองดีใจสุดๆไปเลย ใครมันยืนเล่นอยู่ตรงนั้น โอเค ขอบใจที่บอก แต่ ที่หลังไม่ต้อง UAV อย่างนั้นเหรอ แต่ ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำตัวทำลาย UAV ชั้นดี แต่นี่กันไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ ฉันที่กันจงแตก ฮะ เก่ง เก่งอยู่แล้วนี่ มันจะต้องเจอ เธอเลยไหม แล้วมันอยู่ไหน จบเกมเลยเหรอ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดี